สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ โอ้ยทำอะไรกันนะคนนั้นน่ะ
หั่นตับหั่นตับ
แล้วอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นี่เป็น เสือร้องไห้ มีรวยปั๊ก เขาใหญ่
เออ
รีสอร์ทนะใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะ มีที่นอนมี รีสอร์ทมีที่กางเต็นท์ นะวันนี้เราจะมาเลี้ยงรุ่นของป๋าพาชิม
แล้วไงได้มาหั่นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ นี่คือสั่งพิเศษมา
<laughs> พ่อครัวประจำรีสอร์ทแล้ว
สั่งพิเศษมา
<laughs> โอเค
นี่ไง
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้
นี่
ๆอ่า
นี่ ตับตับตับ อันนี้เป็น
โอ้
เสือร้องไห้
อันนี้ช่องทางติดต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่านี่นะครับตามนี้นะครับทุกคนถ้าใครสนใจนะครับ
ดูได้เลย เขาเป็นเพื่อนป๋าเอง
อ๋อเพื่อนป๋าเหรอ
เพื่อนป๋า
โอเค ไหนนี่ใช่ไหมสถานที่นะ อ๋อ โอเคป๋าได้รีวิวไปแล้วใช่ไหมในส่วนของสถาน
โอ้ ข้าวเหนียวก็มีร้อนๆเลย
ไม่มีใครชิมแล้วเพื่อนป่าไปไหนกันหมด ฮะ
เฝ้าครัวให้เขา
อ๋อเขาไปซื้อของเหรอ
เขาไปทำบุญ
อ๋อโอเคโอเค
ให้ มาช่วยกินหน่อย
แซ่บหลาย สวัสดีครับ แซ่บหลาย
บรรพต สีระหาดเนี่ยเขาเคยอยู่วง เพชรพิณทองนะลุงแนบ นพดลดวงพร ไงหนาย่านเอาแท็กซี่ นะครับอีกหลายๆคนนะครับ เขาเป็นนักแสดงในวง คลิปได้เลยลูกพี่
จักปี
เพื่อนกันเพื่อนกัน
จักปีปะ
โอ้ยหลายแล้วเนี่ย มาเจอกันบรรพต สีระหาดครับ เพื่อนผมเพื่อนผม เพื่อนป๋าพาชิมนะครับ
จำหมูไม่ได้จักคนแบบ
เนี่ย
บ่อยู่บ้าน
มางานเลี้ยงรุ่นกัน
ยังหล่อเหมือนเดิม
นะครับรอ
ยังหล่อเหมือนเดิมเอา
สิริชัยสิริชัย
เห็นป่ะเนี่ย
เพื่อนกันนะครับจะไปได้เสื้อเขายัง
อ่ะ
มันย้อนแสง
เอาไปยังกล้องเขาดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเนี่ยเอากดยังอ่ะ
ไว้ไว้ไว้
เอากดยังอ่ะ
เป็นวิดีโอแล้วครับ
อ้าว
วิดีโอครับวิดีโอครับ
ต้องโทรหาว่าโทรมา
วิดีโอ
ปีแล้วเราไม่เจอกันนานนั่นน่ะ
โอเคโอเคโดนนะ
35 36 35 ปี
สุดยอดเลย
ดารามา เพื่อนกันนะครับเป็นดารานี่แหละมา เที่ยว
จัดลังสองลัง
วัดสีระหาดก็เลยโอ้ย ให้มันสูบยากันให้มันสูบยากัน
โอ้โห
พักกัน
เอาละเอาละ สุดยอดบรรพต สีระหาดนะครับ เพื่อนกันเพื่อนรุ่นเดียวกัน โจเซฟที่อยู่ภูเขียวหรือเปล่า โจเซฟภูเขียวบ่ เพชรจราพิษนอกเลย
มาดูให้จำ
มีแต่เพื่อนเราเพื่อนเราทั้งนั้นน่ะ บางแมมจำได้
เดี๋ยวมาให้เลยเดี๋ยวมาให้
นี่นะอยู่ด้วยกันจะโดนได้
แม่ยังอยู่กับไหนกูได้เบิ่งแล้ว
แม่ยังอยู่ดอกแต่พ่อเราเสียแล้วล่ะ
แต่เรามีอ่ะ
นี่ครับ
ตอน
เนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
ไปน้ำกันนี่
โรงเรียนบ้านสูงนั้นแล้วก็บึงพลไลไปตอนบัวใหญ่ม.4
บ้านเดียวกันเนาะ
ผมนี่แหละครับสุพจน์บรรพตนี่แหละ
เสาห้องย่องเดียวกัน
เดียวกัน
แก่บนโลก
แต่เสียอย่างเดียว มันไม่ไหล
ใส่เลยใส่เลย
ใ
ใส่เลย
ก็ชมบรรยากาศ ภายในงานไปเรื่อยๆนะครับ
จะเล่นตะบังโป๊กเนาะ
หมุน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 โอเคอยู่ล่างขึ้นกระบอกขึ้น พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับนะครับรอสัญญาณนะครับ
เดี๋ยวถ่าอันใหญ่ๆก่อนอันใหญ่ๆท่านได้แก่
อ้าว พร้อมแล้วพร้อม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  กล้องพร้อมกล้องกล้องกล้องเดี๋ยวเตรียมกล้องกัน ขอต้อนรับมิตรภาพ2932โซบีรวยปังนะครับ วันที่
ตบมือหน่อย สุดยอด เอ๊ะมีบางคนไม่ตบมือเว้ย เอางี้ไป อ่ะคนไหนไม่อยากตบมือก็ ตบคนข้างๆหน่อย <laughs> โอ้ยล้อเล่นดอกเดี๋ยวจะตบกันจริงๆเนาะโอ้ยมีแต่คนหล่อๆเนาะมีใครเห็นผัวฉันเบิ้ง มาตามหาผัว อยู่ไหน ผัวฉันชื่อพี่โพ อยู่ตรงไหนเว้ย <laughs> เออพี่โพ เอานี่โอ้ระวังไว้เด้อใครนอนห้องไหนระวังพี่โผเด้อ เพราะว่าชื่อแกน่ากลัว คนไหนเมาละแกโผเข้าหาเลยนะ <laughs> โอ้พี่โผ
ทับเลยบ่
โอ้โหทำไมหุ่นดีแท้เว้ย ใครได้เป็นผัวดีดอกนะ อากาศหนาวอย่างนี้นอนกอดอย่างอุ่นเลยเด็ก แต่ว่าหน้าร้อนคือจิทะเลาะกันว่ะ นอนตะแคงบังพัดลมมัดเลย สูตร ผู้หญิงคนไหนอยากรวยอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วใบยมุกอย่าซุกจนลืมตัวและอย่ามีผัวเป็นตัวเป็นตน
นานๆได้มาเจอเพื่อนก็ สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันไปนะครับว่า ไปอยู่ไหนสบายดีหรือเปล่านะ ก็ อัธยาศัยดีเหมือนเดิมเพื่อนเราไม่เก่าเลย บรรพต สีระหาดนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็อยู่ที่โคราชนะครับ
ก็ ดีใจครับ
เห็นเพื่อนละดีใจ
ดีใจมาก
ยิ้มหวานหวานให้เพื่อนจักที เป็นไงล่ะหวานเยิ้มหยดย้อย
ขอบคุณเพื่อนรัก
แปลกนะนี่นะ
แปลกอะไรไปกัน
กูรู้สึกแปลกๆอยู่แน่เนี่ยนะ
แปลกอะไรเหรอ
เอ๊ะไปกันไหนก็ไม่แปลกเหมือนนี่
แปลกอะไร
มามีรวยปัก
ของเสียชาวเขา ชาวลิตของเพื่อนกัน
ทำไมผีมาหมาไม่หอนจังแอะเลยวะ ฮะ
ผมนึกว่าแปลกอะไรเนี่ย
เออ
ใช่
แปลกใจนี่
ใช่เพื่อน ผมไปทุกที่เราไปทุกที่เพื่อน
ใช่
หมาไม่เห่ามันก็หอนสองอย่าง
เออ
มาปริชาติมา
มีรอย
มีรอยปากปุ๊บ
เออ
เราก็สงสัยทำไมไม่เห่าไม่หอนกูเดินไปดูหมาที่รีสอร์ทเลย แม่งนอนอาปากข้าง
เออ เป็นไรอ่ะ
มันตัดสินใจไม่ถูกไอ้หมาอย่างนี้มันจะเห่าหรือจะหอนหมาล่ะ
มันอยู่ตัวเดียวมันเลยกลัว อีกสองตัวน่ะมันเป็นฝาแฝดอยู่ตรงนู่น เออ
ไอ้นายตัวน้อยเดินเข้ามามันเดินไปถาม
ถามไง
ลูกใครวะไม่รู้ หน้าถามจริงเถอะแกตัวจริงหรือตัวปลอม
เออ
โอ้มันเห็นกูเป็นพระสมเด็จรุ่นนี้
บอกหลานยังไง
ไอ้นายมึงอยากจะดูตัวจริงหรือตัวปลอมเอาไม่แย่ดูทั่วเอาอะ
เออ
ทำไงกัน
มันวิ่งจันเลย
เด็กน้อยไม่กล้าเข้าใกล้
โอ้ดีใจได้หลายขอบคุณหลาย
โอ้คนที่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
โจเซฟเรียนอยู่บัวใหญ่นี่
บัวใหญ่ครับ
ไอ้ที่แล้วคนที่ไหนเนี่ย
บัวใหญ่โดยกำเนิดครับ
โอ้เป็นคนบัวใหญ่
แยกมาเป็นแจ้งสนามนาง
โอ้ยตอนแรกผมก็สงสัยนะ
สงสัยอะไรครับ
คุณโจเซฟนี่คุณบรรพตนี่
ครับ
เหมือนคนเลย แต่ว่า บัดนี่เป็นคนบัวใหญ่สับนี่
บัวใหญ่ครับ
ไม่ใช่คนเลยนี่
บอ
โอ้รู้แล้วว่าโจเซฟเป็นคนบัวใหญ่ไม่ใช่คนเลย
เอาเขาไม่ได้เป็นคนจังหวัดเลย เขาเป็นคนโคราชคนบัวใหญ่นี่
ไม่ขึ้นมึงโดนเมียด่ามาหรือเปล่าวะ
อะไร
ผมบรรพตคนบัวใหญ่ครับพี่
คนบัวใหญ่ก็ผมก็รู้ผมก็บอกว่าคนบัวใหญ่
ครับบัวใหญ่
ไม่ใช่คนเลย
โถมึงเชียร์กูดิ
หน้าตาอย่างงี้นะอยู่บัวใหญ่
บัวใหญ่
หน้าตาไม่เหมือนคนเลย
บัวใหญ่จุย
อะไร
พี่น้องเพื่อนเพื่อนอย่าไปเชื่อไอ้พวกมันวันนี้มันกินยาพิษซอง
สับสนหรอ
มันชับฉนวุ่นวายเอาครับ
โอ้โห เจริญขนาดซื้อรถไม่มีดาว
ซื้อรถไม่มีดาว
เอามึงซื้อไงไม่มีดาว
ซื้อกลางวันครับ
เอา แล้วโชว์รูมบ้านพ่อเปิดกลางคืน
แม่งมาขายกูซื้อสดเลย แต่จริงๆบัวใหญ่ทันสมัยเจริญแล้วมีฉี่เลนด้วย
อุ้ยมีฉี่เลน
ฉี่เลน
มีทางสี่เลน
ฉี่เลนแล้วก็มอเตอร์เวย์ บัวใหญ่บ้านผมไม่ธรรมดามีรถไฟฟ้าด้วย
เฮ้ยไอ้มึงจะมาขี่คุย
ไปเลย
กรุงเทพยังสั่งไม่เต็ดเลยรถไฟฟ้าน่ะ
โคราชยังไม่เข้าเลย
มอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินช่างยังไม่เสร็จเลย
เออ
ยังไม่เปิดใช้ด้วย
แล้วบัวใหญ่บ้านมึง
มีรถไฟฟ้าครับ
รถไฟฟ้า
มีรถไฟฟ้าแล้ว
เฮ้ยมันจะมีก่อนกรุงเทพได้ยังไง
มีก่อนบัวใหญ่ทันสมัยกว่า
โว้ยไอ้นี่คุยแล้วเดี๋ยวนะ รถไฟฟ้าบ้านมึงเป็นไง
คันสีส้ม
สีส้ม
มีกระเช้า
ไหว
เวลาไฟดับมันวิ่งจันไปเลย
มาตอนไฟดับ
ไฟดับมาเลย
โอ้ย ปลอดภัยแน่ๆเอา
มินกับพี่นาย
โรงเรียนบัวใหญ่
ให้มินอยู่ไหนมา
โอ้ยเอาปันนั่นเลยมึง ผู้ใหญ่บ้านกู
เอาไว้แล้วกูหิวเอาแล้ว เดี๋ยว
ยังไง
ย่างเอียงเลยพอ เขามาปล่อยไว้จังน้อยนี่จับได้พอละมันพอนเลยโอ้ยโอ้ย
ยังงูกิน
เข้ามา
แม่น
เก็บภาพ เดี๋ยว
ก็ชมบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆอากาศหนาวๆย่างเนื้อนะครับมีเนื้อย่าง มี กุ้ง นะก็กินกันไปสนุกสนาน ตามภาษาเพื่อนนะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับประมาณ 13-14 องศานะครับ ก็สนุกสนานกันไปตามเสียงเพลงนะครับ เพื่อนๆก็เดินไปเดินมาเที่ยวกันทักทายกัน สนุกสนานกันไป ย่าง หมูย่างกุ้งกินกัน นะเป็นกันเอง บรรยากาศแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะเพื่อนนะ บรรยากาศก็หาไม่ได้นะสำหรับเพื่อนๆต้องมางานนี้เท่านั้นนะครับ ปีหน้าก็มากันนะครับ สนุกสนานไปเสียดอนก็มาผอ.ผู้จัดการธนาคารนะครับเป็นกำลังใจกัน เพื่อนได้อะไรกิน
อร่อยมาก
โอเคโอเคโอเค อ้าวตัวนั้นอิ่มแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวก็จะได้ร่ำลากันไป ทำงานตามหน้าที่ ของทุกคนเนาะ ครับครับ
ขออนุญาตนะ ไป ล็อกอะไรนะ เพลงอะไร
ครับครับครับสักครู่สักครู่ เดี๋ยวดูเพื่อนๆ
ที่รีสอร์ทยืนยันเอง
ตอนเช้าครับ ก็มีอาหารเช้า อร่อยนะ โอเค